สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ แห่มบ่เมินเจริญและดอยเฮาอยู่ดอยอยู่เขาเฮาก็เจริญจะเลือกผู้นำมานำต่างเดินขาดผู้นำมาเมินตั้งแต่05มาเนอมาเนอมาเป็นพยานเลือกป่าบ้าที่มีการศึกษา มูเสยอีก็กะเลียงมองแมวค่ะต่างเยาต่างว่าก็มาต่อยเนอ บ่ต้องใจเบอร์บ่ต้องใจบักนับกันจะจะจ้างว่าปักว่าเบอร์ปออุ้ยคำแปงก็ลงแข่งโตยเนอแห่งลุงบุญเออก็ลงแข่งโตย มีเปียกสองคนที่หลงสมัครแต่ละคนจะตักอยากเป็นผู้นำอยากช่วยป้าหลวงเป็นหูเป็นตาอยากปักเป็นนาคือป่าเขาเฮางาม เสียงโห่ร้องกึกก้องบนดอยเสียงเชียร์ลอยลอยชนะลอยลำตกไปหนึ่งแล้วเป็นแนวดอยต่ำกาเลียงคอยาวนับจนถึงกาชิสาม กาชิสี่ กาชิห้า กาชิหก กาชิเจ็ด กาชิแปด กาชิเก้าอ้าวแล้วจะน่าแล้วจะน่าแล้ว ป้าอุ้ยคำแปงจะน่าแล้ว นอนมาเลยนอนมาเลยจะอี้ตื่นว่าจะน่ะเจ๊ค่ะอ่ะนับตานับตากาชิกาลนับตาเจ๊สิ ตันโมสั่งโก ไออย่างโมนาพื้นถึงลอยละปะอุ้ยหวานปูตั้งใจอีเลียงสักหนักโอ้ยตัดเป็นลม เสียงโห่ร้องกึกก้องบนดอยเสียงเชียร์ลอยลอยชนะลอยลำตกไปหนึ่งแล้วเป็นแนวดอยต่ำกาเลียงคอยาวนับจนถึงกาชิสาม กาชิสี่ กาชิห้า กาชีโฮ กาชีเจ กาชีแปะ กาชีกาอะเฮ จะน่าแล้วจะน่าแล้วป้าอุ้ยคำแปงจะน่าแล้ว นอนมาเลยนอนมาเลยจากอี้ตื่นว่าจะน่าเจ๊ค่ะอ่ะนับตานับตากาซีกานับตาเจ๊ซิต่ำหมอสังโก โอ้ยแบบเป็นลม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับน้องเบนด้วยนะคะค่ะก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ทุกท่านทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็แฟนเพลงทุกท่านนะคะที่อยู่ทางบ้านและณสนาม ท้องสนามหลวงในวันนี้นะคะค่ะวันนี้น้องเบนดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาร้องเพลงในวันนี้นะคะค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะแฟนเพลงทุกท่านเลยนะคะที่ได้มาชมคอนเสิร์ตนะคะในของบริษัทท็อปไลน์เดมอนนะคะและทีมเสียงอีสานด้วยนะคะค่ะก็ น้องเบนจูเนียร์ก็อยากจะฝากอัลบั้มนะคะไว้กับแฟนเพลงทุกท่านและคุณแม่ทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะขอสนับสนุนน้องเบนนะคะจูเนียร์เด็กตัวเล็กๆคนนี้นะคะไว้กับวงการลูกทุ่งนี้อีกสักคนหนึ่งนะคะน้องเบนจูเนียร์เจ้าของอัลบั้มสู้โวยจากบริษัทท็อปไลน์เดมอนสวัสดีค่ะ